อร่อยยกนิ้วกับผมนิกเล่งหงวันนี้นะครับนิกพาทุกท่านมาอยู่แถวย่านจุฬานะหรือว่าเรียกกันว่าสามย่านนั่นเองนะฮะมีร้านร้านหนึ่งครับที่เป็นร้านอาหารจีนนะกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Panda King Chinese Food นั่นเองนะฮะร้านของเขาเนี่ยตอนนี้มีอยู่สามสาขานะสาขาที่เรามาวันนี้เนี่ยคือสาขาสามย่านนั่นเองตั้งอยู่ที่ซอยจุฬาสิบเอ็ดนั่นเองนะฮะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครึ่งนั่นเองเมนูแรกของเขาครับเรียกว่าเฟรนช์ฟรายฮ่องเต้นั่นเองนะนี่เลยเขาทำมาจากมะเขือยาวนะท่านผู้ชมและเขาเนี่ยก็นำไปคลุกเคล้ากับตัวซอสหวานสูตรลับของทางร้านทำให้เวลาตอนทานเนี่ยไม่ต้องจิ้มซอสเพิ่มแล้วนะฮะ อืมทอดมาได้ดีมากเลยนะด้านนอกเนี่ยจะแห้งและด้านในเนี่ยก็จะมีความร้อนแล้วก็กรอบอยู่นั่นเองนะตัวซอสบอกว่าเป็นสูตรลับที่มาเคลือบตัวมะเขือยาวเนี่ย ทำมาได้ดีมากนะรสชาติกำลังดีกลมกล่อมแล้วก็หวานกำลังดีเลยต่อกันที่เมนูต่อไปครับเป็นเกี๊ยวอบไส้หมูกุยช่ายนะนี่ตัวหมูเนี่ยจะผ่านการหมักสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะนำไปอบนะซอสของเขาเนี่ยก็จะมีสองแบบนะมีจิ๊กโฉ่วกับตัวพริกเผานะ อืมต้องชมหมูจริงๆหมูเนี่ยรสชาติแบบจัดจ้านเข้มข้นนะมันกระชากลิ้นให้มันอร่อยได้ดีมากๆเลยนะปิดท้ายด้วยเมนูนี้ฮะเต้าหู้ทรงเครื่องหรือว่าคนจีนเขาจะเรียกว่าหม่าโผโต้ฟู่ texture ที่เพิ่มความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนจีนเวลาทานเนี่ยก็คือเขาน่าจะใส่ตัวพริกขี้หนูเข้าไป เวลาเคี้ยวเนี่ยมันเลยทำให้รสชาติเผ็ดร้อนบอกเลยนะฮะว่าโอ้โหร้านนี้เนี่ยได้ยินมานานมากๆแล้วนะฮะหกปีกว่าที่อยู่คู่เมืองไทยนะ Panda King Chinese Food นะตอนนี้มีอยู่สามสาขาด้วยกันสาขาที่เราพามาวันนี้คือสาขาสามย่านและก็เป็นสาขา original หรือสาขาแรกของเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครึ่งนะครับผมอิ่มอร่อยขนาดนี้ต้องปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยนี่เลยครับชาอูหลงก้านอ่อนตราชาตามือนั่นเองครับผม ชาอูหลงก้านอ่อนตราชาตามือคัดยอดพันชาอูหลงก้านอ่อนบนยอดดอยชั้นดีผ่านขบวนการผลิตที่พิถีพิถันครับจนได้น้ำชาอูหลงก้านอ่อนสีเหลืองทองที่มีรสชาติเข้มข้นหอมอร่อยครับสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะท่านผู้ชมหาซื้อได้ง่ายๆเลยครับที่หน้าร้านชาตามือหนึ่งร้อยยี่สิบสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือสั่งออนไลน์ที่ Shopee Lazada ให้ search คำว่าชาตามือที่เป็น Official Account ชาตามือของแท้แน่นอนนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดชาตามือนะครับผมและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้ง original และขิงผง หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะ สามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยครับ มีทั้ง Big C Max Value ซี เจ Express Foodland แล้วก็ Villa Market นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดเลยครับ แอท Herbal House นะครับ Shopee Lazada ให้ search คำว่า Herbal House underscore Official นะครับ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ